แกงเมืองใส่ยอดฟักแม้ว เห็ดนางฟ้าแล้วก็กระดูกเล้ง วิธีการทำง่ายมากๆนะ แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ แกงเมืองจะเป็นอาหารพื้นเมืองทางเหนือ สามารถเปลี่ยน วัตถุดิบนะคะ ใส่ไปได้ ขั้นตอนในการทำกบก็จะล้างกระดูกเล้งให้สะอาดนะ ดึงพวกไขมันทุกอย่างออก สะเด็ดน้ำพักไว้ ทุบตะไคร้นะ เป็นท่อนสั้นๆอย่างนี้ ใส่ลงไป แล้วก็ ฝานข่า เป็นแว่นบางๆ กลิ่นของข่าตะไคร้สำคัญนะจ๊ะ ฝานเป็นแว่นบางๆ ลงไปพร้อมเล้งตั้งน้ำต้ม พอน้ำเดือด ใส่เจ้า3อย่างนี้ลงไปต้มก่อนนะ ใส่ก้อนปรุงรสลงไปสัก2ก้อนนะ ตุ๋นตุ๋นตุ๋นให้มันเปื่อยๆ ระหว่างนั้นเราก็ไปเด็ด ยอดฟักแม้ว หั่นฉีกเห็ดเข็มทอง พอตุ๋นได้สักพักหนึ่ง เราก็เอาเห็ดนางฟ้าใส่ลงไป ใส่พริกน้ำเงี้ยวนะคะ ละลายละลายละลายใส่ลงไปนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ยอดฟักแม้ว ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็พริกจินดา จะมีน้ำหน้าเป็นสีแดงๆนี่คือมาจากพริกน้ำเงี้ยวนะคะ เนาะ ผักหลังจากที่เราใส่ผักสีเขียวลงไปแล้ว นิดเดียวอึดใจเดียว เราก็ปิดไฟได้เลย นะผักของเราก็จะเขียวสดแบบนี้ นะ อยากให้ได้กินจังมันหอมมากๆเลยนะ กลิ่นที่ชัดเจนคือกลิ่นข่าและตะไคร้นะคะ มีความเผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ และกรุบกรอบของผัก พระชุกกะป้า อร่อยมากๆเลยนะ